เองก็เป็นคนที่ไม่เคยมั่นใจในตัวเองเลยเพราะว่าเป็นคนหุ่นตรงแล้วก็สะโพกแคบนะคะ วันนี้คือมีทางออกแล้วนั่นก็คือกางเกงเสริมสะโพกแบรนด์ Melady เขาเป็นเจ้าแรกเลยทุกคนจะบอกว่า ผ้าดีมากแล้วใส่สบายที่สำคัญแก้ปัญหาได้ตรงจุดได้จริงก็คือเสริมสะโพกนะคะเนียนเรียบไปกับระดับรองเท้าเพราะว่าตัวฟองน้ำของเขาคิดค้นโดยนักสรีรวิทยาแล้วก็ดีไซเนอร์ร่วมกันทำให้การใส่เนี่ยไม่โป๊ะแล้วก็ที่สำคัญเนียนเพราะว่าปกติเราจะเห็นกางเกงเสริมสะโพกทั่วไปที่เป็นก้อนๆนะคะ ใส่แล้วโป๊ะไม่เป๊ะเลยนะคะ ใส่แล้วไม่เนียนเลย ทุกคนก็จะดูออกว่าหุยใส่มาแต่จริงๆแล้วกางเกงเสริมสะโพกที่ดี ต้องใส่แล้วดูไม่ออกว่าใส่ใส่แล้วเหมือนเป็นคนที่มีสะโพกมาตั้งแต่เกิด ใส่แล้วเหมือนเป็นคนที่มีสะโพกแบบว่าอุ้ยฉันแบบมีสะโพกตั้งแต่แรกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือว่าเป็น LGBT ก็ตามนะคะ เหมาะมากๆที่สำคัญนะรู้ไหม ใส่แล้วไม่อึดอัดกางเกงเสริมสะโพกที่ดี นอกจากจะเสริมสะโพกได้เนียนเลยแล้วเราเป็นเจ้าแรกที่จดอนุสิทธิบัตรเรียบร้อยเพราะฉะนั้นการันตีสินค้าว่าดีจริง ๆ ที่สำคัญการตัดเย็บเนี่ยละเอียดละเมียดละไมมากๆนะคะ ที่สำคัญราคาก็ดีมากพลาดไม่ได้เฉพาะ 50 คนแรกนะคะ จากปกติ 990 รุ่นนี้เหลือเพียง 690 แล้วแต่ไซส์ XS ถึง 6XL มี2สีด้วยกันก็คือสีเนื้อแล้วก็สีดำพลาดไม่ได้เพราะว่าขายดีมาก รีบสั่งรีบจองกันเลยเพราะว่าโปรโมชั่นนี้นี่จำกัด